สวัสดีครับ ตามปกติแล้วในการตั้งค่าระดับความดังของเสียงบน iPhone หรือ iPad ระดับความดังที่เราตั้งเอาไว้ จะใช้สำหรับทุกแอปเหมือนๆกันหมดครับ เช่น ถ้าตั้งไว้ที่ความดังสูงสุด ไม่ว่าจะเปิดแอปไหนที่เล่นเสียงได้ เช่น YouTube TikTok แอปเพลง Spotify Jook หรือแอปสตรีมมิ่งวิดีโอ เช่น Netflix Disney Plus Apple ที วี เวลาที่เราเปิดแอปต่างๆ เสียงจะดังระดับสูงสุดตามที่เราตั้งเอาไว้ หรือถ้าเราลดระดับความดังของเสียงมาที่ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกแอปก็จะเล่นเสียงที่ความดังครึ่งหนึ่งเท่ากันทั้งหมด ไม่แยกเฉพาะแอปใดแอปหนึ่ง แต่ส่งผลกับทั้งระบบเลยครับ แต่วันนี้ผมมีเทคนิคลับที่ Apple ไม่เคยบอกสำหรับ iOS 17 ขึ้นไป ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถตั้งค่าระดับความดังของเสียงที่ต้องการได้ เวลาที่เปิดแอปขึ้นมา เช่น ถ้าต้องการให้ YouTube หรือ TikTok มีระดับความดังของเสียงที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเปิดใช้งานแอป ก็สามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ตั้งระดับความดังของเสียงให้โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องตั้งค่าเองให้เสียเวลา หรือจะตั้งค่าให้ Disney Plus หรือ Netflix มีความดัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้ อยากให้แอปไหนมีระดับความดังของเสียงเท่าไหร่ ตั้งได้ตามใจต้องการ และเมื่อออกจากแอปก็สามารถตั้งค่าระดับความดังของเสียงที่ต้องการได้เช่นกัน อยากให้เสียงกลับไปดังที่เท่าไหร่ ก็สามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ ปรับเองโดยอัตโนมัติ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ สำหรับวิธีการตั้งค่านี้จะทำผ่านแอปคำสั่งลัด หรือแอป Shortcut นะครับ แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS และ iPadOS เลยครับ ถ้าเพื่อนๆเผลอลบไปสามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ เมื่อมีแอปพร้อมแล้ว ให้เพื่อนๆเปิดแอปคำสั่งลัดขึ้นมา แตะแท็บการทำงานอัตโนมัติ ในหน้าจอนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลมาก่อน ให้แตะคำสั่งการทำงานอัตโนมัติใหม่ แต่ถ้าเคยสร้างมาก่อนแล้ว มีการทำงานอัตโนมัติอื่นๆอยู่แล้ว เช่นในตัวอย่างนี้ ให้แตะปุ่มบวกด้านบนแทนนะครับ ในหน้าจอการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไป แตะแอป จากนั้นแตะคำสั่งเลือกสีน้ำเงิน รายการแอปทั้งหมดในเครื่องจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนดูรายการแอป แล้วแตะเลือกแอปที่ต้องการได้เลยครับ หรือแตะในช่องค้นหาแอปด้านบน แล้วพิมพ์ชื่อแอปที่ต้องการค้นหาได้ เช่นในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งค่าสำหรับแอป YouTube ก็สามารถพิมพ์ค้นหาแอป YouTube ได้เลยครับ ในรายการผลลัพธ์การค้นหา แตะเลือกแอปที่ต้องการ แล้วแตะเสร็จสิ้น เราจะย้อนกลับไปยังหน้าจอการตั้งค่าแอปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าชื่อแอปที่เราเลือกจะแสดงขึ้นมา ในรายการด้านล่างเราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้การตั้งค่านี้เวลาที่เปิดแอปหรือปิดแอป ในตัวอย่างนี้เราจะตั้งค่าเวลาที่เปิดแอปนะครับ ให้ปล่อยตัวเลือกถูกเปิดถูกเลือกเอาไว้ สังเกตได้จากปุ่มลูกศรในวงกลมสีน้ำเงินจะแสดงขึ้นมาใต้รายการที่ถูกเลือก ในรายการด้านล่างให้เลือกสั่งทำงานทันที เพื่อให้การทำงานอัตโนมัติทำงานทันทีเมื่อเราเปิดแอปที่เราตั้งค่าเอาไว้ สำหรับสวิตช์แจ้งเตือนเมื่อสั่งทำงานไม่ต้องเปิด ปล่อยให้ปิดเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วแตะถัดไป ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะปุ่มการทำงานอัตโนมัติว่างเปล่าใหม่ แล้วแตะเพิ่มการทำงาน ในกรอบตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา แตะในช่องค้นหาด้านบน แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่า ระดับเสียง ในผลลัพธ์การค้นหาด้านล่าง ให้เพื่อนๆแตะตั้งค่าระดับเสียง การตั้งค่าระดับเสียงจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะบนตัวเลขเปอร์เซ็นต์ จากนั้นแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อตั้งระดับความดังของเสียงที่ต้องการเมื่อเปิดแอปขึ้นมาได้เลยครับ อยากให้ดังแค่ไหนก็ตั้งได้ เช่นในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งไปที่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้ระดับความดังของเสียงที่ต้องการแล้ว ให้แตะพื้นที่ว่างๆบนหน้าจอเพื่อปิดสไลเดอร์ แล้วแตะเสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเมื่อเราเปิดแอปต่างๆที่เราเลือกเอาไว้ การทำงานอัตโนมัติจะปรับเสียงของระบบให้มีระดับความดังของเสียงตามที่เราตั้งค่าเอาไว้โดยอัตโนมัติ เพื่อนๆสามารถทำซ้ำตามขั้นตอนนี้ เพื่อตั้งค่าแยกสำหรับแต่ละแอปได้ตามต้องการเลยครับ อยากให้แอปไหนเปิดใช้งานและมีระดับความดังของเสียงที่เท่าไหร่ ตั้งได้เลือกได้ตามใจครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันครับ ด้วยการเปิดแอป YouTube เพื่อนๆจะเห็นว่าระดับความดังของเสียงถูกปรับไปโดยอัตโนมัติแล้วครับ ในภายหลังถ้าต้องการปรับแต่งระดับความดังของเสียงใหม่ เช่นผมจะปรับแต่งสำหรับ YouTube ให้มีเสียงดัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการเปิดแอปคำสั่งลัด เลือกหัวข้อการทำงานอัตโนมัติ แล้วแต่เลือกการทำงานอัตโนมัติที่เราสร้างขึ้นก่อนหน้านี้ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะตั้งค่าระดับเสียง จากนั้นแตะตัวเลขเปอร์เซ็นต์ แล้วลากสไลเดอร์เพื่อตั้งระดับเสียงที่ต้องการได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้คือเปลี่ยนจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะพื้นที่ว่างๆเพื่อปิดสไลเดอร์ แล้วแตะย้อนกลับด้านบน แล้วแตะเสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ แต่ที่สำคัญเพื่อเป็นการป้องกันการตั้งค่าระดับเสียงที่เบาเกินไปหรือดังเกินไป หลังจากที่เราตั้งค่าเวลาที่เราเปิดแอปแล้ว เพราะในเวลาที่เราออกจากแอปหรือปิดแอป ค่าระดับความดังของเสียงนั้นจะยังคงอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับ เช่นถ้าตั้งลดเสียงเวลาเปิดแอป YouTube ไปที่ระดับความดัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อออกจากแอปแล้ว ความดังของเสียงทั้งระบบก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ซึ่งอาจทำให้เพื่อนๆหลายคนไม่ได้ยินเสียงการแจ้งเตือนต่างๆได้ เวลาไม่ได้วางเครื่องใกล้ตัว หรือเวลาที่เก็บเครื่องไว้ในกระเป๋า ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนต่างๆได้ครับ หรือถ้าตั้งเสียงดังเกินไป เวลาที่ออกจากแอปแล้ว เสียงต่างๆหลังจากนั้นก็จะดังตามที่ตั้งค่าเอาไว้ เวลาไปอยู่ในที่สาธารณะคงไม่ดีแน่ๆครับ เราไปดูวิธีการตั้งค่าระดับความดังของเสียง เวลาที่ออกจากแอป ปิดแอปกันบ้างครับ ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกับการตั้งค่าเวลาที่เปิดแอป แต่เลือกการทำงานสลับกันเท่านั้น เช่นก่อนหน้านี้ผมตั้งให้เวลาเปิดแอป YouTube ให้ตั้งค่าเสียงไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอยากให้เวลาปิดแอปออกจากแอป ให้ตั้งระดับความดังของเสียงเพิ่มขึ้นไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เก็บเครื่องไว้ในกระเป๋าหรืออยู่ในที่สาธารณะที่มีเสียงดังรอบข้าง ก็ยังคงได้ยินเสียงแจ้งเตือนเสียงริงโทนต่างๆได้ วิธีการตั้งค่าทำได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอการทำงานอัตโนมัตินี้ ให้แตะปุ่มบวกด้านบน ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ให้เลื่อนหน้าจอลงไปแล้วแตะแอป แตะคำสั่งเลือก แล้วแตะเลือกแอปที่ต้องการตั้งค่าได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้เราจะไปตั้งค่าสำหรับแอป YouTube เวลาที่ปิดแอปออกจากแอป เพื่อนๆสามารถเลื่อนหน้าจอไปยังแอปที่ต้องการหรือพิมพ์ค้นหาได้เลยครับ ในรายการผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกแอปที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อแตะเลือกแล้วให้แตะเสร็จสิ้น เราจะย้อนกลับไปยังหน้าจอการตั้งค่าแอปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าชื่อแอปที่เราเลือกจะแสดงขึ้นมาแล้วครับ ในรายการด้านล่างเราจะยกเลิกการเลือกถูกเปิด แล้วเลือกถูกปิดแทนนะครับ เพื่อตั้งระดับความดังของเสียงเวลาที่เราปิดแอปนั่นเองครับ โดยรายการที่ถูกเลือกจะแสดงให้ทราบด้วยเครื่องหมายถูกในวงกลมสีน้ำเงิน ในรายการตั้งค่าด้านล่างให้เลือกสั่งทำงานทันที แล้วแตะถัดไป แตะปุ่มการทำงานอัตโนมัติที่ว่างเปล่าใหม่ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะเพิ่มการทำงาน ในกรอบตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา แตะในช่องค้นหาด้านบน และพิมพ์ค้นหาคำว่าระดับเสียง ในผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นด้านล่าง แตะตั้งค่าระดับเสียง การตั้งค่าระดับเสียงจะแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะตัวเลขเปอร์เซ็นต์ จากนั้นแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อตั้งระดับความดังของเสียงที่ต้องการเมื่อปิดแอปได้เลยครับ อยากให้ดังแค่ไหนตั้งได้ เช่นในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้ระดับความดังของเสียงที่ต้องการแล้ว ให้แตะพื้นที่ว่างๆบนหน้าจอเพื่อปิดสไลเดอร์ แล้วแตะเสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเมื่อเราปิดแอปต่างๆที่เราเลือก การทำงานอัตโนมัติจะปรับเสียงของระบบให้มีระดับความดังของเสียงตามที่เราตั้งค่าเอาไว้โดยอัตโนมัติ เพื่อนๆสามารถทำซ้ำตามขั้นตอนนี้ เพื่อตั้งค่าแยกสำหรับแต่ละแอปได้ตามต้องการเลยครับ อยากให้แอปไหนเวลาที่เราปิดใช้งาน แล้วมีระดับความดังของเสียงกลับไปที่ความดังเท่าไหร่ ตั้งค่าได้เลือกได้ตามใจต้องการเลยครับ ในภายหลังถ้าต้องการปิดหรือเปิดการทำงานอัตโนมัตินี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการเปิดแอปคำสั่งลัด เลือกแท็บการทำงานอัตโนมัติ แล้วแตะบนการทำงานอัตโนมัติที่เราต้องการตั้งค่า ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งการทำงานอัตโนมัติ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะไม่สั่งทำงานเพื่อปิดใช้งาน ถ้าต้องการเปิดใช้งานใหม่ ให้แตะสั่งทำงานทันทีง่ายๆแบบนี้เลยครับ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการลบการทำงานอัตโนมัติ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยในหน้าจอแสดงรายการทำงานอัตโนมัตินี้ ให้แตะบนรายการที่ต้องการลบค้างไว้ แล้วลากนิ้วไปทางซ้าย คำสั่งลบจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะลบได้ทันที ด้วยวิธีง่ายๆนี้ เพื่อนๆก็สามารถตั้งค่าระดับความดังของเสียง แยกสำหรับแต่ละแอปในเวลาที่เปิดใช้งาน และปิดใช้งานบน iOS สิบเจ็ด ได้ง่ายๆแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ